ร้องทำไม อืม หืม อืม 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 การทรงตัวยังไม่ดีเลยนะ เจ้าสามตัวเนี่ย Kittens are not yet strong. You can see its legs. Sometimes when they walk, they are falling. Now three of them are trying to observe. You see? The youngest one smell my toes, my feet. Okay. And they will remember what the smell. การชิมด้วย <laughs> เลียและดมนะคะ โอ้ย เจ้าลูกแมว หมั่นเคี้ยวไหมคะท่านผู้ชม เขาก็วันๆก็กินนมแล้วก็นอนนะคะ ตื่นมาก็จะซน เนี่ยแหละค่ะ ความอยากรู้อยากเห็นของเขา <laughs> โอ้ หาวลิ้นสีชมพูเลย <laughs> นั่น แย่กันอีกแล้วนะคะ เป็นความสนุกของวัยลูกแมวทั้งหลาย ทะรำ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 จักกะดีจักกะดีจักกะดีจักกะจีไหมจักกะดีจักกะดีจักกะดีฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล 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 ฮัลโหลทักทายท่านผู้ชม ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบ <laughs> ถอยด้วยความหวาดกลัว พอสักพักก็เดินหน้าสังเกตอีกนะคะ ลีลาท่าทางของเจ้าแมวทั้ง3ตัวน้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ละวันไม่ได้อยู่นิ่งเลยค่ะ ถ้าตื่นนะคะ ก็จะวนเวียนนะคะ สัมผัสทั้งดมทั้งกัดทั้งชิมนะคะ เป็นวัยที่ตอนนี้เริ่มมีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็จะแหย่กันนะคะ นี่ตัวนี้นะคะจะชอบตบพี่น้องนะคะ เอาเท้าไปตบเขา นี่นี่ นี่ไปแกล้ง ไปแกล้ง ต้องโดน จับมือ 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 มา ตีสิ <laughs> แกล้งเขา แกล้งเขา มา <laughs> สู้ๆตุ๊ตู โอเคไหม ไปไหนละเนี่ยเข้าเฟรมหน่อย จำได้หรือยัง จำกลิ่นแม่ได้หรือยัง เอ้า เอ้า <laughs> เจ็บไหม <laughs> ความซนไม่เป็นอุปสรรค กีดขวางทางรักของชายโสดหญิงสาว หากันที่กัน นี่นี่นี่ ดึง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  ความอยากรู้นะคะ ความอยากรู้ว่ามันคืออะไร มันกินได้บ่ อีกตัวก็จะแกล้งแย่นะคะ เล่นกัน จับมือ จับมือ ที่เล่นประจำของเขานะคะ เครื่องนวดเท้านะคะ ที่เสียแล้วก็มาวางให้เขาได้กระโดดโลดเต้นเนาะ เขาก็จะมีความซนนะคะ ปีนป่ายนะคะ ตอนนี้จะเป็นช่วงที่เขาพัฒนากล้ามเนื้อเขย่งสองขานะคะ แล้วก็พยายามจะปีนแต่มันลื่นนะคะ เพราะว่ามันทำด้วยพลาสติกเนาะ เท้าเขาก็จะตะกุยตะกุยนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะท่านผู้ชม You can see kittens trying to climb up to the feet massaging machine, which right now it is damaged. So we put here for them to practice their muscle. So sometimes they climb up, sometimes they climb up. Yeah. Oh, it's slippery, slippery. Oh my God. <laughs> See? But if is the packaging like a cotton, their feet, yeah, can climb up sometime. Glass bottle. Dung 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 dung.
This is a learning kit. <laughs> We try to provide things for them to learn. Yeah, you see, it's very fun. <laughs> So amazing to see how the animals learn. Yeah, wow. <laughs> Oh, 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 oh my God, oh my God. Oh, wow, wow. Oh, it's hardened. <laughs> No, no, we not allow you. Come here. <laughs> Oh, oh, wow, wow.
Look like they are hard, hard to climb up. Oh, oh. Kitten show. พยายามนะคะ พยายามเล่นกับของเล่นที่มนุษย์วางไว้ให้นะคะ เขาพยายามปีนป่ายค่ะ แต่ว่าสิ่งของและวัตถุที่เราวางไว้ให้มันเป็นอะไรที่ทั้งลื่นทั้งกลิ้งได้และมีน้ำหนักนะคะ เขาก็จะเรียนรู้นะคะ โอ้ ไอ้แบบประเภทนี้นี่ไม่ไหวนะคะ เท้าเขาไม่สามารถที่จะยึดนะคะ ยึดแล้วก็ปีนขึ้น เห็นไหมคะ เขาก็จะลื่น ลื่น นะ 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 การทรงตัวของเขานะคะ เราจะได้เห็น เอา สู้ไม่ได้ก็หนีนะคะ นี่คือสัญชาตญาณก็มีความพยายามนะคะ